สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูแนวข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัย O-NET A-NET และ Entrance วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาระที่ 5 ภูมิศาสตร์ ตัวชี้วัดประเมินการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติในโลกว่าเป็นผลมาจากการกระทำของมนุษย์ หรือธรรมชาติ สาระการเรียนรู้แกนกลาง การเปลี่ยนแปลงธรรมชาติในโลก เช่น ภาวะโลกร้อน ความแห้งแล้ง สภาพอากาศแปรปรวน เป็นต้น ข้อ 1 บ่อน้ำร้อนเกิดจากปรากฏการณ์ใด ตอบข้อ 2 นะคะ ความร้อนจากใต้พิภพแทรกตัวขึ้นมาจนน้ำใต้ดินมีอุณหภูมิสูงและดันตัวขึ้นมาสำหรับกุญแจที่จะไขปัญหาข้อนี้นะคะ อยู่ที่บ่อน้ำร้อนนะคะ เป็นความร้อนที่มาจากใต้พิภพ เพราะฉะนั้นข้อ 2 จึงถูกต้องที่สุดค่ะ ข้อ 2 เพราะเหตุใดอากาศบนยอดเขาจึงเย็นกว่าบริเวณเชิงเขานะคะ ตอบข้อ 4 บริเวณเชิงเขาได้รับอิทธิพลจากการคายความร้อนจากผิวโลกน้อย เพราะพื้นที่บริเวณผิวโลกจะคายความร้อนออกมาจากบริเวณเชิงเขา อยู่ใกล้กับผิวโลกมากกว่า จึงรับความร้อนจากการคายความร้อนได้มากกว่าบริเวณยอดเขาที่สูงขึ้นไป เลยทำให้ยอดเขาโดยปกติเย็นกว่าเชิงเขานั่นเองค่ะ ข้อ 3 ช่วงเดือนเมษายนของทุกปีมีปรากฏการณ์ใดในประเทศไทย ตอบข้อ 2 ค่ะ มีช่วงเวลากลางวันนานกว่า 12 ชั่วโมง เพราะซีกโลกเหนือหันเข้าหาดวงอาทิตย์ สำหรับข้อ 1 นะคะ ผิดตรงที่เดือนเมษายนเนี่ยจะมีฝนตกกระจาย ส่วนข้อ 4 ผิดตรงที่เดือนเมษายนมีฝนตกเยอะตรงชายฝั่งทะเล และเดือนเมษายนเป็นหน้าร้อนนักเรียนจะสังเกตได้ว่าเวลากลางวันจะยาวนานกว่า 12 ชั่วโมง ทั้งนี้เพราะซีกโลกเหนือหันเข้าหาดวงอาทิตย์ ซึ่งประเทศไทยอยู่ในซีกโลกเหนือจึงได้รับอิทธิพลนี้เต็มๆเลยค่ะ ข้อ 4 เหตุใดดินบริเวณพรุจึงมีความเป็นกรดสูง ตอบข้อ 3 ค่ะ เกิดจากการเน่าเปื่อยทับถมของพืชที่ขึ้นในบริเวณพรุทำให้มีกรดสะสมทุกปี เพราะพรุมีน้ำแช่ขังทำให้พืชเน่าเปื่อยทับถมจนเกิดเป็นกรดสะสมทุกปีค่ะ ข้อ 5 ช่วงฝนชุก 2 ช่วงในประเทศไทย ระหว่างเดือนพฤษภาคมและเดือนกันยายนเกิดจากอะไร ตอบข้อ 4 ค่ะ การเคลื่อนที่ของพายุหมุนจากทะเลจีนใต้สลับทะเลอันดามัน ทั้งนี้ก็เพราะช่วงเปลี่ยนฤดู ประเทศไทยฝนจะตกหนัก เนื่องมาจากพายุ ส่วนข้อ 2 นั้นไม่ได้ระบุว่าเป็นพายุหรือไม่ ข้อ 4 จึงถูกต้องที่สุดนั่นเองค่ะ